If I was smart, I'd find you a star, and we could be in love, lighting.
อันนี้นะฮะจะเป็นการหล่อพื้นชั้นบนนะครับ หรือที่เราเรียกว่าการหล่อในที่นะฮะ เป็นการที่เราใช้ไม้แบบเข้าแบบ โดยที่ต้องมีเหมือนไม้ค้ำยัน แล้วก็ใช้คอนกรีตผสมข้างบน โดยที่เห็นสังเกตไหมฮะจะเป็นคานต่างๆ ตัวคานเราก็จะผูกเหล็กนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการหล่อชั้นบนเนี่ยจึงเป็นการหล่อที่ ใช้เหล็กเยอะนะฮะใช้ เป็นการหล่อแบบใช้ปูนเปียกหล่อนะฮะแล้วก็เข้าแบบอย่างนี้ทิ้งไว้ประมาณสักสิบห้าวันแล้วค่อยแกะแบบออกนะครับเพื่อให้คอนกรีตเซตตัวนะฮะเรียกว่าการหล่อในที่ เราจะนิยมในการหล่อพื้นชั้นสองหรือบางทีเนี่ยเราจะหล่อ สำหรับเป็นพื้นที่เล็กๆอาจจะเป็นดาดฟ้าแบบนี้นะครับข้อดีของการหล่อในที่ตัวนี้คือ เวลาที่หล่อแบบนี้โอกาสรั่ว โอกาสซึมจะน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะทำบ้านเป็นบ้านสองชั้นโดยที่ใช้หลังคาโมเดิร์นเป็นงานหล่อในที่แบบนี้ ปอนจะแนะนำให้ใช้การหล่อในที่แบบนี้จะดีกว่าการแค่วางแผ่นพื้นอย่างเดียวนะครับเพราะพื้นของเราเนี่ยด้านบนเป็นพื้นที่ไม่มีหลังคาหรือมีหลังคาแต่ว่าสามารถฝนสาดได้เพราะฉะนั้นการหล่อในที่จะช่วย save ไม่ให้น้ำรั่วลงพื้นห้องข้างล่างได้นะครับ เนี่ยก็คือการหล่อในที่จะเป็นแบบนี้ โอกาสที่จะรั่วจะมีน้อยกว่าการวางแผ่นพื้นนะครับอันนี้คือการหล่อในที่เป็นการหล่อดาดของที่โครงการนะครับ